อยากรู้ไหมเคล็ดลับที่ทำเว็บอีคอมเมิร์ซให้สวยงาม แล้วก็ใช้งานง่ายที่สำคัญนะคะ สามารถเพิ่มยอดขายได้จริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละข้อนะคะ สำหรับข้อแรกนะคะก็คือ เกี่ยวกับความเรียบง่าย ของเว็บอีคอมเมิร์ซของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูนำทาง สี แล้วก็ฟอนต์นะคะ รวมไปจนถึงปุ่มสั่งซื้อต่างๆนะคะ สำหรับข้อสองก็จะเกี่ยวกับการจัดวางสินค้านะคะ ใน หน้าช็อปของเรานะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะรูปภาพต้องคมชัดนะคะ แล้วก็ข้อมูลสินค้าต่างๆก็ต้องละเอียดนะคะสำหรับข้อสามก็คือ ความเข้ากันได้บนมือถือนะคะหมายถึงว่า เว็บอีคอมเมิร์ซของเรานะคะ ต้องรองรับทั้งมือถือแท็บเล็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ยิ่งในยุคปัจจุบันนะคะ ผู้คนนะคะคือเขาใช้มือถือเป็นหลักเลยนะคะ สำหรับข้อสามคือการค้นหาสินค้าที่ง่ายนะคะ นั่นหมายถึงว่าการออกแบบต่างๆบนเว็บอีคอมเมิร์ซของเรานะคะก็ ต้องสื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะคะสำหรับข้อห้าระบบการชำระเงินที่ปลอดภัยนะคะข้อนี้เป็นอะไรที่มีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆเลยนะคะเพราะว่าการที่มีช่องทางการชำระเงินต่างๆให้ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตพร้อมเพย์หรือว่าเป็นการโอนเงินผ่านธนาคารโดยตรงนะคะก็ต้องมีหลากหลายช่องทางให้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะสำหรับข้อหกก็คือเป็นการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ชัดเจนนะคะหมายถึงว่าขั้นตอนในการสั่งซื้อต่างๆก็ไม่ยุ่งยากนะคะสามารถคลิกไปแต่ละหน้าหรือว่าไอคอนต่างๆนะคะต้องสื่อให้ผู้ใช้นะสามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะการออกแบบเน้นการสร้างความน่าเชื่อถือนะคะข้อนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับก็เรียกว่าเป็นการรีวิวจากลูกค้านะคะเราก็มาเพิ่มเป็นส่วนที่เรียกว่า testimonial นะคะหรือว่าจะเป็นส่วนของรีวิวนะคะก็เพิ่มขึ้นมาในเว็บของเรานะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้ารายใหม่ๆนะคะมีความเชื่อถือในสินค้าในบริการในแบรนด์ในเว็บไซต์ของเรานะคะทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณเจ็ดข้อนะคะ จริงๆก็มีเยอะมากกว่านี้นะคะ สำหรับผู้ประกอบการ หรือว่านักธุรกิจนะคะ ที่กำลังมองหา ช่องทางการขยายธุรกิจ ด้วยการมีเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยเว็บ Information หรือจะเป็นเว็บ e-commerce นะคะก็สามารถติดต่อมาสอบถามที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มีบริการในการรับทำเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะคะ พี่มีแพ็กเกจสำหรับเว็บ e-commerce นะคะ มีด้วยกันสามแพ็กเกจก็จะมี Basic Shop Option Plus แล้วก็ Pro Commerce นะคะ ก็สามารถติดต่อมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเดือนนี้นะคะวิวมีโปรโมชั่นเด็ดที่รอเจ้าของเว็บตัวจริงอยู่นะคะ